ออกเดินจากบ้านสู่เมืองฟ้า สู่เมืองเทวาเมืองบางกอกเดินทางเดียวได้จากบ้านนอกมาเล่ามาเรียนมาศึกษา เจอคนทั้งแบบนี้แบบนั้น เจอทั้งแมงวันทั้งจิงโจ้เจอทั้งคนดีคนกับโรคนหวังปอกลอกมีมากมาย ชี้ให้ฉันเดินไปทางไหน จะวิ่งรีบไปตามคนบอก หัวใจเฉยช้าแต่ช้ำโชกแตกหักยับเยินคนปี ชี้ให้ฉันเคลียร์ฉันรีบเขียนชี้ให้ฉัน แข่งขันกันไปคนเดียวหรอกเหมือนเลือกเอามาพันดี รีบเดินย่ำต้องหางานความสดชื่นบ้านที่เคยมี เริ่มหมดเริ่มหายลงทุกที ไม่มีไม่มีไม่มีงาน รับคนสิบห้าคนทำงาน เด็กปากเด็กขันเอาหนึ่งโลที่เหลือมือพันร้องไห้โฮระบบหาแกมันไม่มี ไว้ จบจนฉันจบการศึกษา รับใบปริญญาที่ฉันชอบ สุขใจแค่ไหนไม่ต้องงอ ยิ้มพรางเดินพลางสบายดี รีบเดินย่ำตักหางานความสดชื่นบ้านที่เคยมี เริ่มหมดเริ่มหายลงทุกที ไม่มีไม่มีไม่มีงา รับคนสิบห้าคนทำงานเด็กฝากเด็กคันเอาหนึ่งโลที่เหลือหมื่นพันร้องไห้โฮระบบทางแก้มันไม่มี หลายที่หลายแห่งคนทำงานเช้าชามเย็นชามสองพันปีแต่คนขยันทำงานดีไม่มีไม่มีไม่มองมา อย่างนี้เมื่อไรบ้านเมืองไทยจะเริญก้าวไปไล่เลียกันนานาประเทศดังคำขวัญที่เขียนเอาไว้สวย อุตส่าห์ร่ำเรียนมาแทบตายแต่ผลสุดท้ายต้องตกงานหมดเงินหมดแรงอยู่ตั้งนานวิมานมาพังไร้ชิ้นดี แม่จ้าลูกกลับมาแนบเนา กลับสู่บ้านเราเลยช้ำโศกทุ่มเทกายใจให้บ้านนอกหลังถูกจับขังมาหลายปี แม่จ้าลูกกลับมาแนบเนา กลับสู่บ้านเราเลยช้ำโศกทุ่มเทกายใจให้บ้านนอกหลังถูกจับขังมาหลายปี ขอบคุณมากครับ เรียนเรื่องงานครับตอนแรกผม ผมสารภาพเลยนะครับว่าตอนแรกผมว่าจะจัดเพลงยิ่งยงนะครับดูลักษณะ
แมน
<laughs> นึกว่านึกว่า
เอามนแคนมนแคนเนี่ย
นึกว่าพี่เขาจะชอบแบบนั้น
เอา
นะครับ
นางไอของไอไอ้ให้เช่าบาท
ครับผมเศร้าบาทแล้วเด็กบ่เกทับสอทอเนี่ยบ่เพิ่นให้ตั้งร้อยหนึ่งแล้วแม่เมื่อกี้นี่
ไอไอเหมือนเดิมว่าตัวเหลือเช่าบาท
บ่ครับผม
เอาสิ
นางไอของไอ
นั่งไอร้อยหนึ่งให้
นางไอของไอไอเช่าบาท
ให้แม่คือไปห้อง
บอ
ให้เจ้าร้อยหนึ่ง
<laughs>
รู้ป่ะ
ให้เพิ่นห้องแล้วแหละห้องห้องให้เพิ่นรู้ว่าเช่าบาท
ร้อยหนึ่ง
เออรอหนึ่งนะ ยัง เดี๋ยวยังบ่จบยังบ่ฮอด
นางไอลอยนึง
ยังบ่ฮอดยังบ่นั่นก็
นางไงบ่ครับโอ้ยเป็นอะไรเนาะคือจำเนื้อบ่ค่อยได้เนาะนางไง
นางไอลอยนึง
ผาแดงนางไอ
เฮ้ยถ้าจำไม่ได้ โอนมาห้าสิบบาท
นายตายแล้ว
ขึ้นฮอดความเก่า
ขึ้นฮอดความเก่าเนี่ยบ่ครับ
แม่
โอ้ยอย่างนี้มันเก่านะ
ตั้งตั้งแต่สมัยเป็นบ่าวพุ่นเด้นี่ขึ้นฮอดความเก่าแต่สมัยเป็นบ่าว
ขึ้นฮอดเมียเก่าเอา
คือแหน่
ความเก่ายังไม่เมีย
โอ้ความเก่า
เมียเก่ามึงเห็นนอนทั้งนอก
อย่าอย่าเพิ่งใส่แม่ประนาด
โอ้เย่โอ้เย่โอ้เย่
รับรางวัลก่อนครับรับรางวัลก่อน ขอบคุณหลายๆครับ
เอ้าจบหรือเปล่าเนี่ย
จบเลยวะ
ร้อยหนึ่งได้แต่ intro ครับผมตอนแรกว่าจะให้จบเพลงอยู่
ไม่รอบไม่รู้โจ๊กแล้ว
กูควงกันกะลีบ่เฮ้ย
กีตาร์ขึ้นก่อนลูก
โอนมาแปดสิบบาท คืออย่างเงิน เออ
แค่นี้พูดเหรอวะ
คิดฮอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่ เจ้างามปานว่านางไง อ้ายก็ได้ชายาผาแดง ให้บ้านว่าเหมาะสมเป็นเสียนสองตอนตอนเชียร์ให้แต่ง เพิ่นอยากเห็นเฮาหาเข้าแพง เบิ่งแย่งกันหอดฟังฝัน จันหลายปีผ่านย้อนเงินย้อนงานและการเวลา เฮ็ดให้ฮักเฮาห่างป่า โชคชะตาพัดพาจากกัน เข้าวันนางไง มีคนป้อนไข่ได้เข้าพาควัน จนมีลูกมีเต้านำกัน อ้ายนั้นจำต้องเฮ็ดใจ มือบุญบั้งไฟ ยังจำได้ อยู่ริมหนองหานเมื่อครั้งหลายปี ก่อนนั้นให้ย้อนตำนานผาแดงนางไง ด้วยสัญญาสิบ่อยลมคือน้องหานใหญ่ อีกจักสาดผาแดงนางไง สิหากันไปบ่วายสาย แดน คือทอดคือเก่าแม่หักสองเฮา สิสุดทางฝัน ใจอ้ายก็ยังยืนยัน ถึงศาสตร์นี้นั้นบ่ได้เป็นแฟน อ้ายสิจูดบั้งไฟ และฝากคำไปบอกพญาแถน ว่าผาแดงยังมันแก่น รอต่อสายแนนนางไอของอ้าย
ได้บ่ได้บ่
แก้วแก้วแก้ว เอาเลย
กดแค่ไว้ครับ เปิดตรงไหน ตูดตูดครับตูดข้างล่างครับ กดแค่ไว้แค่ไว้ครับแค่ไว้ขึ้นเลย โอ้ย ไอ้ายบ่ถนัดปานใดไอ้ถ้าบ่มีซีนมีเนื้อ ปล่อยกันเด้อ มือบุญบังไฟอ้ายยังจำได้ อยู่ริมหนองหาน มือครั้งหลายปีก่อนนั้น เคยยองตำนานผาแดงนางไง ด้วยสัญญา สิบ่ให้ลมคือน้องหางใหญ่ อีกจักซาดผาแดงนางไงสิหากันไปบ่ว่าอายสาย คือทอดคือเก่าแม้นหากสองเฮาสิสุดทางฝัน ใจอ้ายก็ยังยืนยัน ถึงศาสตร์นี้นั้นบ่ได้เป็นแฟน อ้ายสิจูดบั้งไฟและฝากคำไปบอกพญาแถน ว่าผ้าแดงยังมันยังแก่น รอต่อสายแนนนางไอของอ้าย ศาสตร์นี้ขาดคู่ห่วมแฟนสิทาศาสตร์ใหม่ นางไอ ของอ้าย ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณขอบคุณท่านสทตายนะครับ โอ้ยขอบคุณน้องนุ่งมวนมวนครับมวนขออนุญาตครับ
ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆครับ โอ
ท่าน้ผู้กวนเอาอีกเอาเอาเอาอีกเอาอีกก่อนหนึ่งก่อนหนึ่งก่อน
ย อีกหนึ่งก่อนหนึ่งก่อน มีแค่ก่อนบ่ครับก่อนหากินนี่
ได้ก่อนอีกก่อนหนึ่งก่อน
ขึ้นมาเครื่องเพลงมันคาล่ำเนาะครับเนาะ คาล่ำเด้ครับ
ไปหาไปหาทำ
ไอ้กลมปีกินแล้วปีเกียรอะไร
เป็นเกียรติหลาย บาทนี้ ยากบ่เนี่ย
อยากวะ
บ่เคยเล่นครับ เดี๋ยวสิลองดูลองเบิ่งครับเนี่ย
อ่าลองเบิ่ง ไอ้ก็บ่เคยห้องสิลองเบิ่งมื้อนี้ จำได้จำได้
โอ้ยลองลองลองในเพลง
เรียกว่าเล่นประจำอยู่ที่ระเบียง
เหรอมาอยู่เด้อวะ
กับพ่ออย่าไปมีอีก
แบบประจำกับ
อันนี้จำได้นี่ โอเค ให้เบิ่งกับแน่สิ
ครับผมเดี๋ยวตัวใหญ่ๆครับตัวใหญ่ๆครับเบิ่งนำกันท่าน
โอเคถ้าบ่มั่นใจ เออถ้าจะ บ่มั่นใจก็ซอยอ้ายนำแน่
โมเยซอยเร็วเหรอ
อ่าเพลงนี้มาให้ท่านสอตาวไทยนะครับสอท่อตายนะครับเพิ่น อ่าเพิ่นมีความฮักที่นี่เพิ่นว่า อยากให้มาเสนอพอเฮาก็มาสนองกันกันแล้วกันเพิ่นว่า
อีอีต่ออีก
<laughs>
เดี๋ยวให้ติ๊บห้าร้อยเลยจะร้องพ่อเลย
ความฮัก ที่สองเฮา ทุกอย่างน้องลา อกหัก ถือทิ่มปา น้ำตามันบ่ละลายกับอาย มือแต่งมีหยังให้ซอย บอกอายเด้อบ่ต้องเกรงใจ ให้อายได้เฮ็ดเพื่อเจ้าเทื่อสุดท้ายสำหรับความเสียใจ อายบ่เป็นหยัง ดอกนะ เป็นเกียรติหลายที่อายได้อกหัก
เป็นเกียรติครับ
เป็นเกียรติคักที่เคยฮักกันสุดหัวใจถึงแม้นบ่อาจพาเจ้าไปหอดจุดมาสิมาสักไว้ว่าเคยฮักน้องลา คันแม่นตายก็ตาลางแล้วคนผู้ให้อยู่แต่ให้อยู่แต่นา ดีใจน้ำคักถึงบ่อาจห้ามน้ำตาก็ให้ถือซะว่าเป็นน้ำสังลังรถจากใจ หักเขา แพงเขา
แจ้งเขายกเขาซัก
เฝ้าให้เจ้าก้าวผ่าน เบิ่งกัน แย่งกัน ทำหน้าที่หักกันหลายๆมือใดอยากกินข้าวปลา ก็จังพา เข้ามายามอาย หักแพงคือเก่าบ่ว่าฐานะใดอายก็คืออายเต็มใจเสมอ มา เป็นเกียรติหลายที่อายได้อกหัก เป็นเกียรติคักที่เคยหักกันสุดหัวใจถึงแม้นบ่อาจพาเจ้า ไปหอดจุดหมายสิหมายสักไว้ว่าเคยฮักน้องลา คันแม่นตายก็ตาลางแล้วคนผู้ให้อยู่แต่ให้อยู่แต่นา ดีใจน้ำคักถึงบ่อาจห้ามน้ำตาก็ให้ถือซะว่าเป็นน้ำสังลังรถจากใจ โอ้ยดีใจน้ำเด้อ น้องลา โอ้ยอายดีใจน้ำเด้อ โอ้ย เป็นเกียรติหลายที่อายได้อกหัก เป็นเกียรติคักที่เคยหักกันสุดหัวใจถึงแม้นบ่อาจพาเจ้าไปหอดจุดหมายสิหมายสักไว้ว่าเคยหักน้องลาคันแม่นตายก็ตาหลังแล้ว คนผู้ให้อยู่แต่ให้อยู่แต่นา ดีใจน้ำคักถึงบ่อาจห้ามน้ำตาก็ให้ถือซะว่าเป็นน้ำสังลังรถจากใจ ใจ หัก เป็นเกียรติคักที่เคยหักกันสุดหัวใจถึงแม้นบ่อาจพาเจ้าไปหอดจุดหมายสิมาสักไว้ว่าเคยหักน้องลา คันแม่นตายก็ตาหลังแล้วคนผู้ให้อยู่แต่ให้อยู่แต่นา ดีใจน้ำคักถึงบ่อาจห้ามน้ำตาก็ให้ถือซะว่าเป็นน้ำสังลังรถจากใจ ดีใจน้ำคักถึงบ่อาจห้ามน้ำตาก็ให้ถือซะว่า เป็นน้ำสังลังรถจากใจ หักแพงคือเก่า บ่ว่าสถานะใด อายก็คือ เต็มใจเสมอ มา โอ้ย ขอบคุณท่านสทครับอะไร <laughs> ขอบคุณอะไรครับขอบคุณนะครับขอบคุณวงพวกเราด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับอ่าเอาไปใส่ละครับอีกอีกสองคนไปใส่ละครับพี่เพิ่นอีกคน
ขอบคุณหลายขอบคุณขอบคุณครับ เพิ่นไปเบิ่งรถรถรถพัง รถพัง ซ่อมรถซ่อมรถอยู่
ไปอยู่
เออไปซ่อมรถอยู่ ได้ไปเบิ่ง
ที่ไหนได้ก็ต้องเป็นแนวลูกทุ่งนะครับว่า ต้องมาสายนี้แล้วนะครับนะ เมื่อกี้นี่ไป ว่าสิไป บุญไหมอีกแนวหนึ่งเนี่ย ได้แท้เพิ่นมักแนวนี้เขาต้อง มาแนวนี้นะครับนะพี่ๆโต๊ะอื่นอยากฟังสตริงหรือว่าอะไรก็เขียนมาได้นะครับนะผมขออนุญาตใช้ระบบแรนดอมนะครับนะ เขียนมาได้นะครับเพื่อชีวิตนะครับ อินดี้อินเดีย นะครับ
อินเดีย อินเดียก็มี
มีครับผมมีนะครับผมนะ ลงยังแบด แซดยังบอย ต้องให้มือกลองร้องให้ฟังครับเพลงนี้
ไม่ของเราไม่จบ
<laughs> มือกลองถนัดนะครับเพราะว่ามือกลองเป็นคุณครูสอนนักเรียนนะครับ
ได้แต่ฮุกได้แต่ฮุก
น่าจะเข้าใจ ยุค
ยุค
ยุคยุคนี้ครับนะ
ยุคใหม่
นกเจ้าจักบาทดูอาจารย์เนาะ
ยุคเก่า
นกเจ้าเนาะจักบาทหนึ่งเนาะ
ยังเจอเจอนี่
นะครับนะพี่ๆก็ชอบแนวนี้นะครับเราก็จะมาแนวลูกทุ่งหน่อยนิดนึงนะครับผมนะก็ตาม แล้วแต่วันนะครับบางวันมาก็อยู่ในป่าเลยนะครับเพลงพวกเรา
เข้าแต่ปาก
ครับเข้าป่านะครับนะนะชอบไม่เหมือนกัน นะครับผมนะ ลูกทุ่งเก่าๆนะครับหรือว่าจะเป็นคอเพื่อชีวิตเก่าๆครับอย่าพลาดนะครับสามสิบมีนาคมนี้นะครับพบกับอาจารย์ศรีเผือกอนันตทัศน์นะครับผมนะ ตอนนี้บัตรราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับรับเหล้าแสนสมหรือว่าหงก็ได้นะครับแล้วแต่เลือกนะครับคอนเสิร์ตแบบนี้ไม่ได้มีมาให้ชมบ่อยๆนะครับนะเป็นรุ่นตำนานปรมาจารย์แล้วนะครับผมนะในวันที่สามสิบมีนาคมนี้นะครับพบกันแน่นอนนะครับ มาครับอาจารย์ศรีเผือกนะครับบัตรราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับสี่ที่นั่งนะครับเหมือน สี่ที่นั่งไม่ใช่ว่า เหมือนครั้งที่แล้วนะครับ เอาที่นั่งกลับด้วย นะครับว่าได้เด้ครับเอาที่นั่งกลับด้วยว่าได้ครับผมเอามาคืนครับ <laughs> ลักผัดเก้าอี้แม่ผัดว่า
ขโมยขโมยเก้าอี้
หนึ่งพันแปดร้อย บาทสำหรับสี่ที่นั่งเอาที่นั่งเมื่อนั่งบัดนี้แม่เป็นตัวสร้างไร เหลือไว้ให้มูนั่งน้ำแน่ครับหลังคอนเสิร์ตไปเอาไปด้วยครับนะเป็นไงบ้างครับป๋าครับซ่อมได้หรือยังครับ ครับซ่อมไม่ได้ก็จอดฝากไว้นี่นะครับของผมก็ขับมอเตอร์ไซค์มาแล้วครับซ่อมวันเว้นวันเหมือนกันนะครับผมรถสร้างครับเป็นอย่างนี้แหละครับเนาะ ค่อยๆซ่อมไปครับ มีอย่างกับขี่ไปสักก่อนครับ <laughs> อันนี้มาทวงเมื่อกี้มันดีมันเยี่ยมมากเลยวันนี้เกียร์กูเสีย <laughs> รถงานหนักเลย
เกียร์เสียป่ะ
เกียร์ครับผมเที่ยวนี้เกียร์ครับสองหมื่นครับเบาๆ <laughs> หาเงินก่อนครับแป๊บหนึ่ง <laughs> คือจังเกวียนบ่มีไม้ค้ำ หน้าหลังลงใส่ที่ดิน คือจังนกตายตกย้อนฟ้าเปลี่ยนแค่ได้ยิน คำว่า บ่ได้ฮักกันแล้วบ่ได้สมกันแล้วมีแต่แนวเหม็นกุยไปนา กักขังมันมาไว้ดนแต่ว่าสันว่าสิมา จา เว้า ว่านกเจ้าสิบินเจ้ยเจิดนี้หากเฮานี่อยู่คนละคำฟ้า ที่ข้างอบป่าบาใบ บ่ควรคู่รถจะนา ใจประสงค์ห่างกลางบ้านก็ว่าดงคนใจฟงปลิวหายไปตามฟองความฮักที่เคยได้จากน้องบินไป คือ นกเจ้า น้ำในใบบอนยังแน่นอนเพราะใจเจ้าผิดที่เฮานั้นคิดไปไกล บวชเป็นพญาตาส่องมองไกล สิได้เป็นคู่มันหมาย แต่นกเจ้าสิบินเจยเจิดนี้หากเฮานี่อยู่คนละกำฝ่ายขี่ขางอป่าบ้าใบ บ่ควรคู่รจนา โนใจประสงค์ห่างกลางบ้านก็ว่าดงคนใจฟงปลิวหายไปตามฟองความฮักที่เคยได้จากน้องบินไป คือนก เจ้า แต่นกเจ้าสิบินเจ้ยเจิดนี้หากเฮานี่อยู่คนละกำฝ่ายขี่ข้างอบป่าบ้าใบ บ่ควรคู่รจนาโนใจประสงค์ห่างกลางบ้านก็ว่าดงคนใจฟุ้งปลิวหายไปตามฟองความฮักที่เคยได้จากน้องบินไป คือนกเจ้า แต่นกเจ้าสิบินเชยเจิดนี้หักเฮานี่อยู่คนละคำฝ่ายที่ข้างอป่าบาใบ บ่ควรคู่รจนาน้องใจประสงค์ห่างกลางบ้านก็ว่าดงคนใจฟองปลิวหายไปตามฟองความฮักที่เคยได้จากน้องบินไปคือนกเจ้า ความหักที่เคยได้จากน้อง บิน ไป คือนก เจ้า ขอบคุณหลายๆจ้ะขอบคุณหลายๆคาดสิได้ กระบินมาคือนกเจ้า คาดสิ